ลูกรักหรือเปล่า FIVB เลือกภาพนี้ของสาวไทย ติดทำเนียบโดนใจศึกลูกยางโลก วอลเลย์บอลเวิลด์เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB ได้รวบรวมสีสัน ระหว่างการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์โลก 2022 ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ และโปแลนด์ เป็นเจ้าภาพ โดยหลังจบการแข่งขันในรอบแรก จากทั้งหมด 4 กลุ่ม A B C และ D รวม 60 เกม ทาง FIVB ได้คัดเลือกภาพบางส่วนที่ถือว่าเป็นเหตุการณ์สุดประทับใจ ในช่วงตลอดระยะเวลาแข่งขัน 10 วันที่ผ่านมา ออกมาให้แฟนๆ ได้ชมกัน ปรากฏว่าทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ได้ตัดสินใจเลือกภาพของทีมชาติไทย ติดเป็น1ใน 10 ภาพที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนลูกยางทั่วโลก ซึ่งภาพดังกล่าว เป็นจังหวะที่ฉลองชัยชนะหลังจากที่สามารถพลิกเอาชนะตุรกี 3-2 เซตในเกมนัดประเดิมสนาม ก่อนเขียนข้อความบรรยายภาพว่าไม่ต้องรอนานสำหรับชัยชนะนัดแรกของทีมไทย เมื่อพวกเธอสามารถคว่ำทีมตุรกีได้ 3-2 เซตตั้งแต่วันที่ 2 ของทัวร์นาเมนต์ พร้อมกันนี้ภาพดังกล่าวยังได้รับเกียรตินำไปใช้เป็นภาพปกของเพจวอลเลย์บอลเวิลด์อีกด้วย สำหรับเรื่องราวความประทับใจของทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นชุดไหนก็ตามที่ผ่านมา ได้รับเสียงชื่นชมมาอย่างต่อเนื่อง ถึงการสร้างความสุขจากรอยยิ้มของพวกเธอส่งถึงแฟนๆ ที่ได้เห็นไปทั่วโลก จนทำให้หลายชาติปันใจเชียร์พวกเธอ